เบอร์ 1นะผู้พันแซนเดอร์นะคะ
ของเฟซบุ๊ก
เบอร์2หวง พี่แพรวเบอร์3นะคะ The P to God เบอร์ที่4น้องซีส้วมตันนะคะ วันนี้ทรชนแดงๆกันทั้งนั้นเลย เบอร์5น้องวินนะ เบอร์6 HTP God นะคะ เบอร์7น้องเบอร์โทรนะ <laughs> ต้องเรียกน้องเบอร์โทร เบอร์8 E What H W M H W M นะ
น้อ งเบอร์โทร
เบอร์9อาร์มกระจอก โอ้ยอาร์มกระจอกยิงใคร เบอร์10 KRK 555นะคะอ้าวมีคนโดนยิงหัวไปแล้วนะ เบอร์11อิสกะ เบอร์12 HF ไอชดี้ออน้องมิกนะคะ เบอร์ที่13 PS บาวันนะ99เบอร์ที่14 SNP SNB ยังบู เบอร์ที่15น้องปาเอิบนะคะ เบอร์ที่16น้องอาตง เบอร์ที่17 KRK อีกแล้วอ่ะ552อ่ะมี2คนอ่ะชื่อคล้ายๆกันเลย อ้าวตาย
อืม
คุงไก่ฆ่าไปแล้วนะคะ เอาเดี๋ยวพี่
น้องเบอร์โทรฆ่าคนไปแล้ว
<laughs> เบอร์ที่18 PSXD เบอร์ที่19 CR อุบลตายไปแล้วนะคะ เบอร์ที่20ฟองยาวนะ เบอร์ที่21ฟุก เบอร์ที่22น้องหลุย วันนี้จะ นิสัย sniper ตัวจริงนะวันนี้จะดูดีว่าจะได้กี่ kill เบอร์ที่23น้องโอเว่น เบอร์ที่24คุงไก่นะคะเมื่อกี้ฆ่าไป1คนนะคะ เบอร์ที่25นะคะ PS Lock เอ้ยลุกเหรอ PS ลุกเหรอ อ่านว่าอะไรวะ เบอร์ที่26 F Use อ่านไม่ออกอะภาษาเกาหลีอะ <laughs> เบอร์ที่27 GM นะคะ GM Stone Stone อะไรเนี่ย เบอร์ที่28น้องสีฟ้าตายแล้ว เบอร์29หนูลุ่งตายแล้วนะคะ เบอร์ที่24เอ้ย เบอร์ที่30 30น้องบูมนะ เบอร์ที่31ที่ไม่ได้แต่งชุดตายแล้วนะคะ เบอร์ ที่32น้องอาร์ตี้ อ้าวบูมโดนยิงอ่ะบูม เบอร์ที่33 200 2008 GG เบอร์ที่34นะคะ คุณอ้ำนะคะ จะยืนเต้นก่อนนะคะอ๋อโชว์รถค่ะวันนี้โชว์รถ <laughs> โดนยิงโป้ง <laughs> ตาย
ใช่มีคนอยู่ข้างล่าง
ตายเบอร์ที่35นะคะ LJE อ้าวโดนหัว อ้าวยิงบูมเหรอ LJ มันอ่านว่าอะไรวะเนี่ย LJEVB นะคะเมื่อกี้สองหัวบูมโดนไปแล้ว เบอร์ที่36น้องโจตาย เบอร์ที่37วีก็อตตาย เบอร์ที่38ซันนี่ เบอร์ที่40 PJ ยุทธอะไรสักอย่างเนี่ย เบอร์ที่41 OS กันฆ่าไป3แล้วนะ อ้าวเบอร์ที่42นะคะ ตายไปแล้วน้องเอิร์ธ น้องเอ้ยน้องนายดิอ้าวฆ่าคนแล้วยืนปลาเอิบยืนน่ะยืนแบบนิ่งๆเลยอ่ะเขาก็เลยยิงหัวพอดีนะ เบอร์ที่13น้องมอสตายแล้วนะคะเบอร์ที่44นะคะ เมฆนะคะ อันนี้คนเดียวกับน้องไม้นะฆ่าไป3แล้วนะเบอร์ที่45นิวเยียโอ้ตรงนี้คนเยอะอะ เบอร์ที่46นายขมนะคะน้องเอิร์ธตายแล้วเบอร์ที่47 ES ยัง ฆ่าไป1เบอร์ที่48เบอร์ที่48ไม่ตัดสิทธิ์นะคะ เจเมนะคะเจเม เจเม999โดนตัดสิทธิ์นะคะไม่ได้ใส่ชุดทรชนนะ อ้าวเมฆฆ่าตรงๆไปแล้วนะน้องเมฆฆ่าตรงๆไปแล้ว
โดนเอาคืนแล้ว
อันนี้เสียง sniper และเสียงพลุวะเนี่ยดังปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
อุ๊ยตกใจแพนด้าตัวเอง
เนี่ยอันนี้เห็นไหมเขารอจังหวะยิงอะ ไอคนนั้นมันก็ยิงคนนี้หรือเปล่าเนี่ย
ถ้าบางทีอ่ะเรา
เนี่ยได้ละ ฆ่าใครวะฆ่าหลุยเหรอ
หัวเรา
<laughs>
บางทีหัวเราหลบแต่เขาเห็นหัวเราอยู่นะ
ใช่ใช่ มันอาจจะเป็นเสี้ยวเนี่ย เนี่ยดูนะ เนี่ยอันนี้เล็งปกติเลยเพราะยืนอยู่นิ่งๆ
เอ๊ะหรือว่า
เบาหวานตายนะครับ กระโดดยิงเป็นลูกซองเลยอันเมื่อกี้พี่ก็มันกระโดดยิงหัวได้เลย แต่ตอนที่ยิงหลุยมันคานานมากเดี๋ยวดูอันนี้เดี๋ยวดู <laughs> พี่ว่าเขาตายแล้ว ตาย ฟองยาวฟองยาวฆ่าไปแล้วเลย จบ ไปช่างมันได้ไปดูโอ้ยซีฆ่าได้สองเอ้า ซี พี่ดูปุ๊บซีตายปั๊บเลย เอ้าโดนหมอกนะครับหมอกนะครับ โอ้ยไม่โดนนะครับ ฆ่าได้สองเองพี่ดูซีพอดีแล้วซีก็ตายอ่ะ ตอนนี้ที่มีสิทธิ์ลุ้นรางวัลกันหลายคนนะมันดูนะ ต่อให้ได้โบย่าแล้วเขาแบบเอ้ามายืนเต้นนะข้างหลังแดงๆ เฮ้ยพี่อ้ำยังไม่ตายเว้ยพวกเราพี่อ้ำจะตายหมอกแล้วอ่ะ
ฮะฮะฮะ อย่าตัดตูดฉัน
ใช่พี่ยังไม่ทันได้เห็นซีเลยพี่ตายพี่เห็นตายแล้ว ขอ snipe ice wall ได้ไหมเดี๋ยว
อุ้ยอุ้ย
ดูก่อนนะคุณอ้ำหมอก
อุ้ยอุ้ยมีคนยิง มีคนยิงมีคนยิง
หมอก
มีคนยิง
ดูพี่อ้ำตายกันดีกว่าทุกคน
มีคนยิงมีคนยิง
เฮ้ย <laughs> โดนฟุกฆ่าแล้ว
ใครคือ
อ้าวบาคุงบอลตายไปแล้วทุกคนได้คิว5ก็ตายนะ อะไรมันก็เกิดขึ้นได้ถ้าที่1มันไม่ได้4คิวอ่ะมันก็ อาจจะโดนเก็บตอนสุดท้ายพอดีก็ไม่ได้รางวัลก็มาเป็นสุ่มในห้องนะเดี๋ยวดูดีว่าได้เท่าไหร่ ฟุกยิงกับใครเนี่ย ยิงกับเบอร์โทรเบอร์โทรรัวๆเบอร์โทรรัวๆนี่เบอร์โทรเจอข้างหน้ามียิงกันนะครับ โอ้โหยืนแบบนี้ เล็งหัวโดยไม่ต้องใช้โปร <laughs> โอ้รัวๆรัวๆ ใครอ่ะใครอ่ะ โอ้ยก๊อตก๊อตก๊อตเธอต้องเล็งเบอร์โทร ไม่โดนเต็มๆ ก๊อตเธอต้องยิงเบอร์โทรนะรางวัลจะได้มาเป็นห้องสุ่ม อ้าว ฟองยาวตายแล้วเหลือ2คน พี่ว่าก๊อตไม่น่ารอดแน่เลยเนี่ย หมอกไล่มาด้วยอ่ะแล้วอยู่ข้างล่างด้วยอ่ะ เบอร์โทรได้แน่เลยไม่แน่ไม่แน่ก๊อตยิงก๊อตก๊อตก๊อตยิง <laughs> อันนี้เชียร์ก๊อตก๊อตยิงอีกทีเดียวก๊อต ยิงให้ได้ยิงให้ได้ ก๊อตยิงเร็ว โล่งด้วยที่โล่งแล้วไม่มีที่บังเอานั่นมีที่บัง เอานั่นแอบในน้ำแต่หมอกอะหมอกอะหมอก หมอกนะหมอกโอ้มีที่ยืน เอาดิเอาดิโหพันเลือดแล้ววะ เฮ้ย เลือดเหมือนกันเลยเลือดเท่ากันเลยเฮ้ยอย่าโผล่หัวมาแบบนั้น เอาดิเอาดิเบอร์โทรจะพลาดไหม พี่แมลงตัดสินตอนคือเหรอแมลงอะไรวะ <laughs> แมลงคืออะไร เฮ้ย อ้าวโอ้ยรางวัลเป็นสุ่มนะ <laughs> ฮัลโหล รางวัลเป็นสุ่มเฉย <laughs>